ก็ตอบประเด็นที่เขายังข้องใจอีกนิดนึงว่า ผู้ที่อยู่ในฐานะครูที่อาตมากำกับว่าที่สัมมาทิฏฐิ เขาไม่มีคำว่าผู้ที่สัมมาทิฏฐิหรอกในนั้นนะที่ในคำตรัสพระเจ้าไม่มี ที่เขาแปลกันมานะอาตมาไม่รู้ว่าตกหล่นหรือเปล่า ที่บอกว่าต้องได้ยินจากพระพุทธเจ้า จากพระโอษฐ์ต้องได้ยินจากสัตบุรุษ จะต้องได้พบหรืออย่างน้อยต้องพบในฐานะครู ฐานะครู อาตมาก็ใส่เติมเข้าไปอีกว่าที่สัมมาทิฏฐิ ในฐานะครูผู้สัมมาทิฏฐิ เพราะครูเดี๋ยวนี้เยอะไปไม่สัมมาทิฏฐิเต็มบ้านเต็มเมืองครู ใช่ไหม เพราะต้องครูที่สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิคืออะไร มันก็จำกัดความชัดลงไปแล้วว่า อย่างน้อยคุณต้องมีสมาธิฏฐิ2ต้องมีสมาธิฏฐิ10เป็นต้นหรือสมาธิฏฐิอื่นๆอีกก็ไปเก็บมาในหมวดพระไตรปิฎกมีตั้งหลายหมวด มาสมาธิฏฐิ2ก็คือจะต้องปรโตโฆสะ จะต้องโยนิโสมนสิการได้ โยนิโสมนสิการเป็น ต้องปรโตโฆสะต้องเปิดจิต อันนี้ก็พูดย้ำมาหลายที ไม่เปิดจิตไม่รับฟัง ไม่เชื่อว่าผู้อื่นประ ผู้อื่น เอายกตัวอย่างเข้าตัวเลยอาตมานี่แหละเป็นผู้อื่นมาโผล่มาในยุคนี้ 2,500 ปี ไม่ได้มีอะไรเป็นเครื่องแสดงเลยว่าเป็นผู้รู้ กระโดดออกมาจากจอมายา พรวดมาถึงก็มา เป็นพระโพธิสัตว์เลย มันจะบ้าบ่าคนเนี้ย สิบตรีก็ไม่ได้ ปริญญาตรีก็ไม่ได้พระอาจารย์ยาจัตวายังไม่มีเลย นะปริญญาหนึ่งก็ไม่ได้ปริญญาสองก็ไม่มี
นักธรรมตรีก็ไม่ได้
นักธรรมตรีนักธรรมจัตวาก็ยังไม่ได้ ทั้งนั้นไม่มีอะไรเลย เป็นตัวมายาออกมาจาก โลกมายาด้วย ดาราโทรทัศน์ออกมาบวช ก็มันเล่นอยู่ทุกวันในดาราโทรทัศน์ดาราหนังอะไรๆเป็นระบวชกันโอ้ยสนุกสนานยกย่องกัน อยู่นั่นนะก็เล่นลิเกเล่นละครอยู่นั่นนะ บวชแล้วก็ดังโอ้หาเสียงไป ว่าเป็นผู้มีธรรมนะนี่ไฟในธรรมนะเนี่ย นักแสดงดาราใหญ่ไฟในธรรมมาบวชเท่านั้นนะ แค่มาบวชเท่านั้นนะโอ้ฮือฮาเอา ไอ้ประเภท ไอ้ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส สรรเสริญยกย่อง โฆษณาโพกันด้าอะไรมา ใส่เข้าไปใน แดน ธรรมะเขา ก็ จูงดึงคนที่เห่อพวกนั้นเข้าไปโปะเข้าไปให้ ฝ่ายธรรมะเขา ที่จริงมันข้ามขั้น พวกนี้ข้ามขั้น พวกขั้นยังจัดจ้านอยู่ในโลกธรรมยังอยู่ใน รูปรสกลิ่นเสียงสัมอยู่ในกามอยู่ในอะไรพวกนี้ยังเยอะอยู่เนี่ย เราเอาไปโปะใส่ที่เขาจะพวกบัวนี่คือพวกเนคขมมะพวกโลกุตระ พอออกจากโลกโลกี มันจะไปถึงเขตจะรู้จักว่าโลกุตระโลกีคืออะไรรู้อะไร ก็ขนาดศิลปินแห่งชาติยังบอกว่า
ศิลปะ
มีด้วยเหรอศิลปะต้องเป็นโลกุตระ เห็นไหม ขออภัยนะที่จะกล่าวถึงอันนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นขอบคุณผู้ที่แสดงตัวจริงอาตมาก็ไม่ได้กล่าวชื่อเขาหรอก นะ แต่ก็มีผู้เคยได้ยินแล้วว่าเคยรู้แล้ว หมายถึงใครอะไรอะไรแต่ก็เถอะก็ผ่านไปก็เป็นตัวอย่าง ไปเดี๋ยวจะหาอาตมาหาเรื่องใส่ความใส่ใคร มันมีตัวจริงเป็นได้ถึงปานฉะนั้นคนเรานะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา นะ เพราะก็ต้องค่อยๆศึกษาไป นะเอาเนี่ยดีแล้วล่ะคุณสว่างแสงรู้จักตัวเอง นะนั่นคือประเด็นหนึ่งก็ตอบอีกทีหนึ่งว่า ผู้ที่จะอยู่ในฐานะครูต้องสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็ต้องรู้สัมมาทิฏฐิอย่างน้อยสัมมาทิฏฐิสอง หรือสัมมาทิฏฐิอื่นๆอาตมาก็ไม่ได้เรียบเรียงตอนนั้นก่อนก็เรียบเรียงเอาไว้บ้าง หนึ่งฟ้าก็ช่วยเก็บบ้างเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้เขาทิ้งไปยังมี สมาธิฐิหมวดนั้นหมวดนี้กี่หมวดไม่รู้ มีอะไรบ้างสมาธิฐิสองสมาธิฐิสามมีบ้างไม่รู้สี่ มีรู้มันมีสี่ห้ามีบ้างไม่รู้หกหกก็มีหกสมาธิฐิหกก็คือ
ปัญญาหก
อยู่ในมหาจตาริสกสูตรนั้นคือสมาธิฐิที่จะต้อง
มีมัคคะ
มี หมวดปัญญาสาม หมวด เจโตอีกสาม ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์สมาธิฐิมัคคังคะ กับปัญญาปัญญินทรีย์ปัญญาพละ สองหมู่นี้ จะต้องร่วมกันเรียกว่าเป็นสังขารปรุงแต่ง บวกลบคูณหารกันแล้วจึงจะได้เป็นวจีสังขาร ก็คือสังกัปปะเจ็ด ก็คือสังกัปปะเจ็ดอย่างนี้เป็นต้น สมาธิฐิ มาหมวดหกอันนี้หมวดหกคือปัญญินทรีย์ปัญญาปัญญินทรีย์ปัญญาพละ แล้วก็มีอีก ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ สมาธิฐิมัคคังคะ ต้องมีอันนี้อยู่ในองค์รวม แล้วจึงจะสังขารกันออกมาเป็นวจีสังขารได้ นี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ6ที่จริงมี7ตัวเป็นสังกัปปะ7แต่เป็นสัมมาทิฏฐิ6ต้องรู้ปัญญาปัญญินทรีย์ปัญญาพระต่างกันนะ เหมือนอย่างที่อธิบายความต่างของลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจสั้นลมหายใจยาวที่อธิบายในอานาปานรู้จักลิงคะรู้จักความแตกต่างคู่ที่เอาเปรียบเทียบกันเรียกว่าเทวะ ที่เอาเปรียบเทียบคู่นี้อย่างนี้อ๋อมุมนี้คู่นี้เอามุมนี้มาคู่นี้เอามุมนี้มาก็คือเทวะทั้งนั้นนะ คู่ที่เทียบเคียงกันเพื่อที่จะรู้ความต่าง มุมไหนมิติไหนนัยยะไหน ประเด็นไหน ชัดเจน เรียนรู้เทวะนี่แหละยิ่งใหญ่ที่สุดคำว่าเทวะ เรียนรู้ภาวะสองแล้ว สรุปไม่ได้ว่าเป็นหนึ่ง หนึ่งคือการรู้จบ จนกระทั่งสองศูนย์กับหนึ่ง ก็คือสองทำให้เป็นศูนย์ก็รู้ว่าอ๋อศูนย์คือหมดไม่มี หนึ่งคือมี จบได้มีก็ไม่มีอีก ก็ทำได้นะ ทำให้มีหรือทำให้ไม่มีได้ จบ นั่นนะเป็นจุดสำคัญ เพราะงั้นใน พระไตรปิฎกเล่ม10ข้อ60ทเวธัมมาทวเยนะเวทนายะเอกสโมสรณาภวันติ อาตมาจะบอกว่านี่คือหัวใจศาสนาพุทธ